แต่งรูปภาพขายภาพออนไลน์ให้ได้ตังค์นะฮะคลิปนี้นะครับเป็นคลิป EP 2 นะครับคลิปนี้ผมจะมาแต่งรูปแนวฉากหลังขาย <laughs> ฉากหลังขาวนะครับเป็นภาพน้ำส้มนะฮะเป็นน้ำส้มที่ผมเอาไปฝากขายในเว็บ shutterstock นะครับซึ่งรูปเนี้ยผมขายมาได้สักพักหนึ่งแล้วแหละ ซึ่งขายมาแล้วมันมียอดดาวน์โหลดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับประมาณ50 ดอลลาร์นะครับก็ประมาณ 1,500 บาทนะครับจะเป็นการ ถ่ายรูปน้ำส้มแล้วก็ทำให้มันฉากหลังสีขาวด้วยโปรแกรม Photoshop นะครับจะมีวิธีการทำยังไงนะครับเพื่อนๆคอยไปรับชม และติดตามได้เลยนะครับ ก่อนเข้าไปรับชมนะครับฝากกด Subscribe หรือกดติดตามช่องบุญแต่งสอนแต่งภาพไปด้วยนะครับเพื่อผมมีเทคนิคดีๆอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดนะครับ ภาพนี้นะครับที่ผมถ่ายเนี่ยคือผมใช้วิธีการ จัดไฟนะครับจัดไฟเป็นไฟโคมไฟตั้งโต๊ะเนี่ยนะครับโคมไฟตั้งโต๊ะผมใช้ ไฟเนี่ยยิงเข้ามาข้างหลังก่อนเลยนะครับ หาผ้ามาหนึ่งผืนนะครับให้มันเป็น softbox ให้มันเป็น softbox นะครับ หาผ้ามาหนึ่งผืนเท่านั้นนะฮะแล้วก็เอาไฟเนี่ยยิงมาข้างหลังนี้นะครับมันก็จะได้ในเรื่องของ แสงเข้ามาข้างหลังแก้วมันก็จะดูใสขึ้นนะครับเห็นไหมครับ ดูเงาเห็นไหมครับมันมานี่แล้วเห็นไหม นะครับแล้วก็มีไฟ โคมไฟอ่านหนังสืออีก2ตัวนะครับทางนี้ซ้ายทีขวาทีนะครับแล้วก็ใช้ขาตั้งกล้องในการถ่ายนะฮะ F ที่ถ่ายในการถ่ายครั้งนี้ก็จะเป็น F8 นะฮะ F8 จะใช้กล้อง DSLR หรือกล้อง Digital Single Lens นะฮะอันนี้เป็นการถ่ายนะครับแล้วก็มาตกแต่งใน Photoshop นะครับให้เป็นฉากหลังสีขาวแล้วก็เอาไปฝากขายในเว็บ Shutterstock นะครับอันนี้ โหมดในเรื่องของการถ่ายภาพผมได้บอกมาแล้วนะครับว่าใช้ไฟ ส่องมาข้างหลังนะครับแล้วก็มาทางซ้ายทีทางขวาที2จะใช้ไฟทั้งหมด3ตัวนะครับใช้โคมไฟอ่านหนังสือเนี่ยแหละในการถ่ายอันนี้คือผมจะเน้นแบบวิธี ให้เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ได้นะครับถ้าใครไม่ใช้ กล้อง DSLR ก็ใช้โทรศัพท์มือถือสามารถจัดไฟได้เหมือนกันนะฮะอันนี้โหมดถ่ายภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปพูดในเรื่องของการตกแต่งภาพนะครับด้วยโปรแกรม Photoshop นะครับ ขั้นแรกนะครับเราก็ไปเอารูปมาก่อนนะครับวิธีเอารูปมานะครับสามารถไปที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ไปที่ไฟล์นะครับแล้วก็ไปที่ Open นะครับ ตรงนี้นะครับ ไฟล์ Open เสร็จมันก็จะเข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับเราก็ไปเลือกนะครับ นี่ภาพต้นฉบับแรกๆมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมเอารูปนี้แล้วกัน ภาพต้นฉบับแรกๆมันจะเป็นรูปนี้นะครับแล้วกด Open นะครับ ตรงนี้ปุ๊บ เลือกมาเสร็จมันจะเข้ามาหน้านี้ นะครับอันนี้ผมถ่ายภาพเป็นไฟล์ RAW นะฮะ นี่ โอเคแล้วผมว่าแสงสีมันโอเคแล้วผมก็เปิดแค่ Open Image นะครับตรงนี้ปุ๊บ นี่เข้ามาเสร็จแล้วนะครับ สีอย่างนี้ สองสีเนี่ยมันค่อนข้างที่ contrast กันแต่ว่าผมอยากให้มันเนียนนะครับผมก็เลยจะใช้ตัวนี้ครับเครื่องมือตัวนี้ในการทำนะครับจะใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Pen Tool นะครับ อันดับที่1ก็คือผมต้องการปลดล็อกตัวนี้ก่อนผมก็มาคลิกตรง background นะครับคลิก2ที นี่นะครับคลิก2ที double click นะครับแล้วกดโอเคปลดล็อกไปก่อน แต่ตรงนี้ นะครับ create a new layer ตรงนี้นะครับคือ ผมจะใส่ background เข้ามานะครับผมกด1ทีนะครับ background ผมอยากได้สีขาวผมก็คลิกตรงนี้นะครับ นี่นะครับเราก็ไปเลือกตรงนี้สีขาว นี่นะครับ เร็วไปไหมนะครับ นะครับตรงนี้นะครับคือการเลือกสีนะครับคลิกหนึ่งทีเนี่ยมันจะขึ้นมานี้ นะครับแล้วก็กดโอเค เสร็จแล้วนะครับเราต้องการเทสีนะฮะ เทสี ผมใช้ตัวนี้ในการเทนะครับกดค้างไว้นะครับกดเมาส์ค้างไว้มันจะมี paint bucket แล้วก็เทปุ๊บ นะครับ layer นี้ จะใช้ชื่อว่า background เลยนะครับ นี่ตรงนี้จะเป็น background นะครับเพื่อนๆจะได้ เข้าใจก่อนนะครับผมเขียนว่า BG แล้วกัน background ซึ่ง background มันอยู่ข้างบนนะครับเราก็เอา background เนี่ย กดค้างไว้ตรงนี้นะครับ กดค้างไว้ตรงนี้ นะฮะแล้วก็เลื่อนลงมาปุ๊บ นะครับกดค้างไว้ตรงนี้แล้วเราก็เลื่อนลงมานะครับ ขออนุญาตนะครับแป๊บหนึ่งกดค้างไว้เลื่อนลงมาปุ๊บมันจะได้ background จะอยู่ข้างล่างนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ น้ำส้มอยู่ข้างบน background นะครับนี่ถ้าเปิดปิดตาตรงนี้มันจะเป็นอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะ เอาเฉพาะตัวน้ำส้มนะครับเราก็ใช้ปากกาตัวนี้นะครับ นี่ ใช้ปากกาตัวนี้นะครับในการ ลากเส้นนะครับ ผมก็กดคลิกก่อนหนึ่งที่ปุ๊บนะครับ ถ้าผมกด Ctrl บวกหรือกดแว่นขยายเนี่ยซูมเข้าไปได้ตรงนี้ นี่นะครับ เห็นไหม ซูมเข้าไปนะครับแล้วผมก็ใช้ปากกาเนี่ยแหละ นี่ กะกะเอานะครับ ผมเอาเส้นนี้แรกๆแล้วกัน ปึ๊บนี่เห็นไหม กดทีหนึ่งแล้วนี่มันก็ลากมานี่ เวลากดเมาส์ค้างนะครับมันจะเป็น ไอ้นี่เลยนะครับมันสามารถดัดได้เลยนะครับ นี่นะครับ กดเมาส์ค้างไว้ปึ๊บ สงสัยว่าทำไมผมไม่ใช้เครื่องมืออัตโนมัติในการทำนะครับเพราะว่าสีตรงข้างหลังเนี่ยตรงแก้วข้างบนเนี่ยมันเป็นสีเดียวกับ สีเดียวกับไอ้นี่อะฮะสีเดียวกับ background สีขาว มันก็เลยเวลาใช้มันก็จะกลืนสีเข้าไปนะครับมันก็จะทำให้ไม่เนียนนะครับ นี่แล้วกดค้างปุ๊บนี่ดูนะครับแล้วกดนี่ค้างปุ๊บนี่แล้วเราก็ดัด มันจะตรงนี้ปุ๊บเลย มันจะแบบว่า นี่แสดงไม่ตรงใช่ไหมครับสามารถมาตรงนี้นิดนึงก่อนแล้วก็ กดค้างไว้ให้มันโค้งๆนิดนึง นี่ การใช้ปากกาเนี่ยครับ มันต้องทำบ่อยๆนะครับอันนี้วิธีการหักขานะครับเราให้กด alternate ค้างไว้นะครับ นี่มันจะมีรูปหน้าตาอย่างนี้นะครับนี่กดค้างไว้ปุ๊บหนึ่งทีปุ๊บ แล้วกดตรงนี้ปุ๊บ นะครับเรากดนี้หนึ่งทีปุ๊บ นี่แล้วก็ดัด ปุ๊บ นะครับแล้วก็ลากมา ปุ๊บนี่ ผมทำเร็วๆละ นี่นะครับกดค้างไว้จะดัดเป็นโค้งๆนี้ หัดอะไรที่มันเป็นรูปทรงง่ายๆก่อนนะครับมันจะได้ เพิ่มความชำนาญ เวลากด spacebar มันจะเป็นเนี้ย เป็นมือขึ้นลงขึ้นลงนะครับนี่ นี่นะครับ ชึบนี่ผมก็ลากมา นี่ ลากมาปุ๊บนี่เห็นไหมครับตรงนี้สีขาว นี่ เห็นไหมสีขาวที่มันค่อนข้างที่ยากไงฮะ นี่ กดหักขานิดนึงนี่เวลา เข้ามานะครับนี่เดี๋ยวผมทำเร็วๆนิดนึง ชึบ นี่มันก็จะเข้ามาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนี่แล้วมันจะบรรจบเนี่ยเวลามันบรรจบกันเนี่ยมันตรงเนี้ยมันจะเป็นวงกลมเห็นไหมครับมันจะเป็นวงกลม มันก็คือสุดเส้นสุดการบรรจบกันนะครับมันจะเป็นวงกลมกดหนึ่งทีปุ๊บนี่เข้ามาอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นรูปภาพรวมมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ให้เราไปตรงนี้นะครับไปคำว่าผ่านนะครับนี่หนึ่งที ฟึบ เมื่อเราไปผ่านเสร็จแล้วนะครับมันจะมีเครื่องหมายตรงนี้นะครับจะเป็นเส้นปะอยู่ตรงนี้ นะครับตรงนี้เห็นไหม คลิกหนึ่งที load path add a selection นะครับคลิกหนึ่งทีชึบ เนี่ยมันจะกินอย่างนี้ ซึ่งมันเป็นลักษณะนี้ถูกไหมแต่ถ้าเรา delete ไปเนี่ย เห็นไหมมันก็จะหายไปเลยนะครับแต่ว่าผม อยากแค่ไป modify ตรงนี้ก่อนให้มันปรับ feather ให้มันฟุ้งๆนิดนึงผมแค่เลือกแค่หนึ่งกดโอเค ปุ๊บแล้วกด delete ปุ๊บ นี่เราก็จะได้น้ำส้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็แค่กด ไฟล์ แล้วก็ save as แล้วก็ ตั้งชื่อนะครับ ตรงนี้เป็น JPEG แล้วก็ตั้งชื่อ Orange นี่แล้วก็กด save ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในการทำภาพนี้นะครับ